เป็นานกเงินิมูลค่าประมาณสามิบล้านสูงสามสิชั้นของไทยสูงสามสิบชั้นมูลค่าประมาณสองพันกว่าล้านเรือเราไปมิงเราปรคเนีะยีเราจะมาชันดาจาาติเียจะนรูัสเชีต้งาไปนั่นโนรานสสังงามมาถาท้ายนึงกนมาจะรูจุจ้าตัวเรดะทำมิ่เศร้ายบนจะนรู နော်မနက်ပိုင်းအချိန်အတွင်းမှာတော့တကယ်ဦးမှလှပတင့်တယ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒါလှပတယ်ကျွန်တော်အထက်အဆောက်အုံကြီးပေါ့နော်နေ့လယ်တနအိကျော်မှာဒီလိုမျိုးကြီးဈာပုံကြီးလို့ပြည့်စည်ယူနေတော့နော်ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်နေတော့သူတွေလည်းနော်ဒီလိုတနအိကျော်လာနေငါတို့ဘိုးဘွားကြီးနောက်နေကုဝတ်မယ်ဆိုတော့ဘဒုံမအို့ကျွန်တော်တို့ချိုးတင်တွတ်ချက်သားမယ်လူတရားမှာမရှိပေါ့ဗျာကျွန်တော်ပေါဝင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လည်း တကယ်မဒီတံခံစားခဲ့ရတယ်ဗောနော်ဒါဒီနေ आ, ့မှပဲကျွန်တော်တို့လည်းကြုံခဲ့ရတယ်ဗောကံကောင်းလို့လည်းကျွန်တော်တို့လည်းဒါတတ်ပြရဒါလို့မြောက်တယ်လို့ပဲပြောရမှာဗောနော်အခုဆိုကြည့်ပေါ့ဗျာကျွန်တော်တို့ဟိုဒီထဲမှာဆိုဒါလူဦးရေမနေဘူးပဲကျွန်တော်တို့တိမ်မြုပ်နေတယ်ဗောဗျာတကယ်မလဲစိတ်မကောင်းဖြစ်ဖို့ကောင်းတယ်ဗျာဒီလူတွေကိုဟိုကျွန်တော်တို့100လောက်90လောက်ကျွန်တော်တို့ဟို အသက်မဲဖို့တို့ချင်းစီတော်တယ်ပေါ့နော်တဆက်ရကိုင်းနှုန်းတော့ပဲကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်ခွင့်ရမယ်ကျွန်တော်တို့တကယ်မစိတ်မကောင်းဖြစ်ဖို့ကောင်းတဲ့မိသားစုဆိုတော့တကယ်မိသားစုနဲ့အတူတကယ်うまထတ်တော်ဝန်းနေပါတယ်ဗျာကြည့်ကြပါဦးဗျာကျွန်တော်တို့မိသားစုပေါင်းကြီးတခွေတကယ်うまပြက်စီညုံညွယ်တဲ့တုံးစားလို့မရတဲ့ကျွန်တော်တို့အုပ်စုပဲနော်အဆရှိတော်ရများတခွေဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်မနေ့တနေ့ကတော့ဒါကြီးကတကယ်うまကြည်ကြခဏနဲ့ကျွန်တော်တို့ ขาไตอ่สอบอุ่นบ่อเปียะยะนี่มาดีโหล่เพ็ดตั้วมาเลยตลอดเลี่ยมมาจรเราตันหวยกะโหดีนี่มาตลอดเลี่ยมมาตันหวยกะย่าหมีเดเปียอ๋อบ่อเหมี่ยวเลี้ยงแน่อย่าเลยจรเราเหมี่ยวเลี้ยงมาท่าได้ดีโหล่กันจํามาซูโจซูอย่าဝင်ล่ะเลยมั้ยโหล่จรเราบรูม้าไม่ถิ่นไกอูเปียเนาะอ้าเจ้าโมเบย่ามาไม่เม้บ่ออูเนาะไม่เม้ฤาอ๋อเปยจรเราว่าเมี้ยงอ๋อไกท่าหาดาบาเนาะอะฉัยไหนจรเราด่ายิอูหลบช่ามาบาอ้าเจ้าโมโลบะดอทามอฮาไสติกินวุ่ยหน่ายจาบาสิโหล่เป้สุตองไปเลยบ่เนาะแกช้องดูวีดีโอนี้ได้อะ รักงานตรวจเงินความสูง30ชั้นในพืที่ิเไร่ครับีไอย่ารสตุงได้ชีเดียวลูกเห็ดเยวนนู้สตุงได้ฝุ่นละอองอันขึ้มาเต็มแล้วกฝุ่นเยอะมากแล้วลูกเพ็ดีิวออกมาจากตึกนะครับ่มยนะม คันนี้เป็นอาคารสำนงานตงินนนะครับมลค่าประมาณ30ล้านสูงส0มชั้นขอัสูง30ชั้นมูลค่า,ารประมาณ2,000กว่าล้านเป็นแห่งเป็นเป็น,ปนสำนาารรักงานตุนเงินแผ่นดินแห่งใหม่ที่กำลังสร้างขึ้นนะครับตึสูงเลย30ชั้นเลยแล้วตอนนี้เหลือแค่นี้ เห็นน่าจะเผาจากดินไหวที่ต่อบไม่ไม่ยังยังเคาะไม่ได้อยู่ดีใช่ว่าเพราะอะไรถึงถล่มลงมายังบอกไม่ได้นะครับแต่เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้น่าจะน่าจะมีส่วนไม่มากก็น้อยนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตํารวจเขาเชื่อเลอย ดี่จองหวะดซามับเป็นเจ้าของสำนักงานตรวจ